ตั้งนะโมสามจบข่อยเลยเป่าคาถาเพิ่น้
โอ
เออ
ย
อันว่ามือนี่ค่ะพระเจ้าแม่บุญหลายปัญญาได้นำผลผลาพร้อมมาล่าทั้งข้าวตอกและดอกไม้
โอ
บูชาเทพไทยผู้รักษาปรารถนาว่าอยากมีเงินพอใส่ใจ
อืม
อืม
หากว่าเป็นไปได้ให้มีใส่ยาขาดมือ ลูกถือเอาขันหาบูชาพ่อและแม่ทั้งยายตาปู่ย่าพร้อมลูกก็น้อมนมัสการ จงประทานพรให้ได้ดังใจแน่จังว่า ลูกวันท่ากราบก้มสมมาแล้วพ่อแม่เอ้ยลูกสิมาขอพึ่งบารมีสิประเสริฐจงประเกิดโชคลาภประทานให้ลูกเด้อเด้อพ่อได้กินน้ำบ้านพ่อได้ท่านน้ำหมูอยู่ผู้เดียวบ่ได้อายหน้าผู้เพิ่นเขาจังได้เอ่ยปากว่าว่าจาต้านกล่าวขาน จงประทานให้ไหลมายาขาดตรงทางพ่อแม่พี่น้องพ้องให้ลูกเด้อเด้อให้เห็นโตมือเลอเห็นสัตว์อยาขัดสนอย่าได้มีปัญหาบ่มีปัญญาแก่ขอให้เป็นของแท้บ่ต้องแปรบ่ต้องเปลี่ยน ให้เรียนมาใกล้ๆประท่านในลูกเด้อเด้อพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมพุทธังรักษาธัมมังรักษา
อืม
สังฆังรักษา
อีแม่นี่เราสมานั่น
สัพพบูชามหาลาพังพระวันตุเมสาธุ แม่ข่อยทองปีนั้นมาซึมเข่าหูข่อยได้แม่นี่
โอ
ครับเออ้
เสือเด้อ
ยเนาะ
หนึ่งสามสี่ข่อยได้แสนหาเลขสามตัวไก่หมด้
โอ
โอ้ยเนาะ
ก็สั่งข่อยรวยเต้พุ่นล่ะ พอเอ้ยเอ็ดที่เลยบาทนี่ของเขาก็สิข่อยสิมากล่าวล่ำลึกนี่ข่อยเห็นของอาจารย์นอตตี้ข่อยว่าเว้ามาค้นขี้ข่อย
ครับ เออ
นก
ลูก
ก็เลยเอามาแม่นบ่ครับแม่เนี่ย
เลยเอามา
เอาเบิ่ง
ครับ
บาทนี้ตัวนี้ข่อย
ของดียาย
นี่ก็เลยเอาอันนี้มา
อันองค์นี่ ข่อยไปข้ามสะดุดข่อยถือเลขข่อยเหมารถตู้ไปเลยสี่พัน
ญานาค
นี่องค์นี้บ่ครับแม่
ไปบูชาเอาเพิ่นมานี่ล่ะของคำสะดุดองค์ใหญ่อยู่เฮียนข่อยได้พอ
อืมครับ
ข่อยนบข่อยกราบข่อยไหว้คันสุดทูบสิได้บ่เศร้า เออคันตกปีใหม่มาว่าเว้ามาข่อยขนขี้ข่อยลูกพุ่นน่ะ
เราใจของเรา เดี๋ยว กุมารยัน
ถือเพิ่นถือ
มาเห็นคุณแม่
ยันยันกันพะ
ข่อยเด้
คุณ
นะ
คันพอเงินสิหมดนี่มาหา
แม่คุณ
แล้วเดี๋ยวมาอีก
ข่อยโลดเด้พอนี่
ปาดคุณแม่หยังก่อนครับเนี่ย
ถ้าเบิ่งเรื่องงวดนี่ก็เด้อข่อยว่า
เฮ้ยคุณ
ขอบคุณเจ้าของคลิปแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในครั้งถัดไปครับ สวัสดีครับ